ครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้สายๆนี่ก็มาพบกันอีกนะครับ กับช่อง ELEC UBC นะครับ Channel นั่นเองนะครับ <coughs> โอ้ยสุขภาพไม่ดีครับ ช่วงนี้ก็ฝนฟ้านะครับ ก็ตกก็ชื้นแฉะคนแก่ก็ต้องป่วยแล้วครับ ป่วย <laughs> วันนี้นะครับจะพูดเรื่องแบ่งแรงดันนะครับ บางครั้งนี่นะครับท่านที่สนใจอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ไม่เข้าใจกัน ให้แบ่งแรงดันอะไรนะครับ อย่างเช่นว่าไปเห็นในตำรับตำรานะครับว่าเขามีการ bias ทรานซิสเตอร์นี่เขา bias ยังไงนะครับ bias นี่นะครับไอ้ทรานซิสเตอร์ต่างๆ ที่เราใช้งานนี่มันต้องให้ไฟแก่มันนะครับ เราต้องจ่ายไฟให้แก่มันจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กนี่นะครับ พวกกึ่งตัวนำนี่สารกึ่งตัวนำพวกประเภททรานซิสเตอร์นี่นะครับ มันก็ต้องมีการให้ bias มันนะครับ พวกตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีการให้ bias ให้ bias คืออะไร ก็คือให้แรงไฟพอประมาณ เพื่อให้มันทำงานพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นรถก็คืออะไรล่ะ ถ้าเป็นรถแมงกะไซใช่ไหมเราก็ต้องเติมน้ำมันให้พลังงานแก่มัน แล้วก็อุ่นเครื่องไว้นิดนึงจูนคาร์บูเรเตอร์นะครับ ให้มันกินกระแสไว้นิดนึง ให้มันกินน้ำมันนิดนึงเวลาเราสตาร์ทมอไซค์เห็นไหมเปรียบมอไซค์เป็นไอ้เจ้าทรานซิสเตอร์นะครับ เปรียบเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะมอไซค์เราเติมพลังงาน เติมน้ำมันให้มัน ก็หมายถึงให้ไฟมันนะ การให้ bias ก็คือการจ่ายไฟให้มันนะ ให้มันทำเพื่อให้มันทำงาน ทีนี้ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันมีอยู่3ขาใช่ไหมแต่ละขานี่มันกินไฟไม่เหมือนกัน กินไฟไม่เท่ากัน <laughs> นะครับ การให้ไฟแก่มันเราเรียกว่าการ bias นะครับ การ bias นี่พูดภาษาชาวบ้านเนี่ยเข้าใจง่ายๆก็คือ การให้ไฟแก่มันนั่นเองการให้ bias เพื่อให้มันพร้อมที่จะทำงานนะ ซึ่งการ bias ของมันนี่บางท่านอาจจะไปเจอวงจรนะที่เขาอธิบายในโซเชียลต่างๆว่าเป็นการ bias แรงดันให้แก่ทรานซิสเตอร์แบบนั้นแบบนี้แบบแบ่งแรงดันอาจจะไปเจอว่าแบ่งแรงดันมันคือยังไง <coughs> เห็นไหมครับการ bias ทรานซิสเตอร์แบบแบ่งแรงดันมันเป็นยังไง นะครับ จะเล่าให้ฟังก่อนว่าสมมุติว่าผมมี ถ่านไฟฉายอยู่ก้อนหนึ่งนี่นะนี่มีอันนี้ถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งเขาเรียกว่าเซลล์ ถ้ามีตั้งแต่2ก้อนต่ออันดับกันหรือต่ออนุกรมกันนี่ นะครับสมมติว่ามีอีกก้อนหนึ่งมาต่อตรงนี้ ก้อนนี้ 1.5 โวลต์นะแรงดันของมันอีกตัวหนึ่งก็ 1.5 ก็จะเป็น 3 โวลต์ใช่ไหมถ้ามาต่ออนุกรมกันนี่ นะครับถ้าตั้งแต่2เซลล์ขึ้นไปนี่ เขาเรียกแบตเตอรี่ นะจำไว้นะ อันเดียวเขาเรียกว่าเซลล์นะสัญลักษณ์นี่นะครับถ้าตัวอันเดียวนี่เขาจะเขียนแบบนี้ขั้วยาวนี่เป็นบวกขั้วสั้นนี่เป็นลบ นี่เขียนแบบนี้ก็คือเซลล์เดียว นะ ถ้าเขียนหลายๆตัวแบบนี้ หลายๆอันแบบนี้ ยาวสั้น ยาวแล้วก็สั้นแล้วก็จุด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  ยาวแล้วก็สั้น อันนี้คือแบตเตอรี่ละ จะกี่โวลต์ก็เขียนกำกับสมมุติว่า9โวลต์ก็เขียนกำกับว่า9โวลต์ DC นะครับอันนี้คือวิธีการเขียนสัญลักษณ์ของเซลล์ หรือจะเขียนในรูปของแบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่รถยนต์ก็คือตัวนี้ อาจจะเป็น12โวลต์24โวลต์อะไรก็แล้วแต่ก็กำกับหมายเลขไปกำกับว่ามันกี่โวลต์ไป นะครับทีนี้นะครับการแบ่งแรงดันมันคืออะไร สมมติว่าเรามีเซลล์อยู่ตัวหนึ่งเรามีถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งนี่นะครับดูนะครับ ผมมีถ่านไฟฉายอยู่ก้อนหนึ่ง นะ มีถ่านไฟฉายอยู่ก้อนหนึ่ง นะ ตรงนี้ผมให้เป็นบวก ขั้วบวก นะครับ ต่อไป นะ ตรงนี้ เป็นขั้วลบ ต่อออกไปนะครับ แล้วผมใช้ ตัวต้านทานเอาสมมติในที่นี้ตัวต้านทาน2ตัวนี่ตัวละ 1K ใช่ไหมผมหยิบมา2ตัว นะมาต่อแบบนี้สัญลักษณ์แทน นะครับ ต่อแบบนี้แทนเห็นไหมครับ เอา2ตัวนี่แหละมาต่อกันนี่คือสัญลักษณ์สมมติว่าผมเอามาต่อกันแบบนี้2ตัว นะ R1K นี่นะครับ R1K เหมือนกันนี่นะครับ ความต้านทานค่าของมันนี่เท่ากันคือ 1K สมมติเรามาต่ออันดับกันแบบนี้2ตัว แล้วผมใช้มิเตอร์นี่วัด นี่นะครับมิเตอร์โวลต์มิเตอร์นี่วัดแรงดัน นะสมมติว่าผมมีโวลต์มิเตอร์ตัวหนึ่ง มีโวลต์มิเตอร์ตัวหนึ่งนี่ผมมาวัดแรงดันนี่ผมวัดคร่อม นะครับ จะวัดคร่อมแหละนะครับ สมมติว่าผมเอามิเตอร์นี่วัดคร่อมแบบนี้ นะครับ วัดคร่อมตรงนี้นะครับอันนี้ 1.5 โวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแรงดัน 1.5 โวลต์ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้บวก อันนี้คือลบนะครับ ถ้าเราเอา R 2ตัวนี้มาแบ่งถ้าเราวัดนะครับ เอาสายวัดมิเตอร์นี่โวลต์มิเตอร์วัดนี่ นะครับวัดตรงนี้เราก็จะได้เท่าไหร่ ถ้า R ค่าเท่ากันนะก็จะได้ 0.75 โวลต์ใช่ไหม ถ้าวัดตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นบวกลบทีนี้ถ้ามาวัดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็น สีแดง เอา ขี้เกียจเปลี่ยนสีแล้ว โอ้หาเรื่องยาก นะครับก็จะได้เท่าไหร่ อันนี้ 0.75 ตัวนี้ก็จะได้ 0.75 โวลต์ใช่ไหมครับเห็นไหมครับ R นี้แบ่งแรงดันนั่นเองนะครับ R นี้แบ่งแรงดัน มันช่วยแบ่ง ท่านลองคิดดูถ้า R 1K 4 ตัวล่ะ มันจะตกตัวละกี่โวลต์ นะครับเราจะเอา4ตัวก็ได้3ตัวก็ได้4ตัวก็ได้แล้วแต่ เราอาศัยแรงดันที่มันค่อมอยู่นี่แหละนะที่มันตกค่อมเขาเรียกว่าแรงดันตกค่อม มันตกค่อมมากตกค่อมน้อยก็แล้วแต่ไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าแรงดันตกค่อม ตกค่อมเอา R ตัวที่1ก็เขียน R1 เอา R1 อ่ะ แรงดันตกค่อม R1 เท่าไหร่แรงดันตกค่อม R2 เท่าไหร่ถ้าค่ามันเท่ากันมันก็แบ่งเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ เราจึงบอกว่า R นั้น นะครับ มันก็จะเวลาที่เราต่อมันก็จะมีแรงดันตกค่อมนะครับ R อาจจะค่าไม่เท่ากัน R ค่าไม่เท่ากันแรงดันตกค่อมก็ต่างกัน R ที่ค่าน้อยนะก็ลองไปคิดดูว่ามันจะตกค่อมมากหรือน้อย R ที่ค่ามากแรงดันจะตกค่อมมากหรือน้อย ก็ไปคิดลองคิดดูนะครับอันนี้บอกวิธีคิด ทีนี้ไอ้เจ้าทรานซิสเตอร์นี่ที่เขาบอกว่า bias แบบแบ่งแรงดันนะครับไอ้ตัวเล็กๆที่เอาให้ดูนั่นแหละ นะครับ ก็หมายถึงว่าขาแต่ละขานี่ นะครับมันกินไฟไม่เท่ากันสมมติว่าเบอร์อันนี้นะ สมมติว่าเบอร์ของญี่ปุ่นนี่นะ จับมันหงายขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นขาเบสขา C ขา E อันนี้ถ้าเบอร์ของญี่ปุ่นมันจะเป็นลักษณะขาแบบนี้ นะครับก็คือ BCE นะครับอันนี้อาจจะเป็นเบอร์ 2SC 828 ก็แล้วแต่อันนี้เป็นของพวกญี่ปุ่น นะครับเบอร์ของพวกญี่ปุ่นก็จะมีลักษณะขาแบบนี้ถ้าเราเขียนวงจรนะครับสมมติว่าเขาจะให้ไฟแก่มันเขาจะเขียนแบบนี้ สมมุติว่าเรามันเป็น NPN ใช่ไหมล่ะเพราะว่าตัว C นี่บอกเราแล้วว่าเป็น NPN SC เป็น NPN นี่ ก็จะเขียนได้แบบนี้ก็จะเอา R 2ตัวมาแบ่งแรงดันแบบนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ก็คือ เปรียบเทียบก็คือ R1 R2 นะครับดูนะครับว่ามันจะต่ออยู่ยังไง อันนี้สัญญาณออกไปใช้งาน อันนี้สัญญาณเข้า อันนี้ in สัญญาณเข้าอันนี้ out ตรงนี้ก็ให้แรงไฟสมมติว่าผมให้10โวลต์ DC เข้าไปเป็นบวก เพราะว่ามันเป็น NPN เห็นไหม ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าการไบอัสแบบแบ่งแรงดัน ใช้ R แบ่งแรงดันนั่นเองนะครับเพื่อ ให้ได้ไฟที่เหมาะสมที่จะไบอัสให้แก่มัน นะครับให้ไบอัสแก่มันนั่นแหละ นะครับ แรงดันตกคร่อมนี่แหละตกคร่อม R นี่นะครับ เท่าไหร่นะครับก็เป็นการไบอัสให้แก่มันก็มีแค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้น ท่าน FC ที่ถามมาเรื่อง R แบ่งแรงดันไม่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจตรงนี้ นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับทีนี้อาจจะถามต่อว่า ทำไมเขาเอา C มากั้นตรงนี้ นะขาออกนี่ กับขาเข้านี่ ทำ C coupling เนี่ยC ขาเข้านี่ input นี่มันจะมีตัว C ตัวหนึ่งกับ C ขาออก เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ไบอัสนั้นมันชนกันอันนี้ชุดหนึ่งแล้วใช่ไหม10 โวลต์นี่กิน10 โวลต์นี่ใช่ไหม ถ้าเรามีอีกวงจรหนึ่งนี่ แบบนี้ก็ลองคิดดูสิครับว่าถ้าไม่มีตัวนี้มันจะเป็นยังไง นะครับ สมมติว่ามีอีกวงจรหนึ่งแบบเดียวกันนี่แหละนะแบบเดียวกัน นะครับ ถ้ามีวงจรหนึ่งแบบเดียวกันนี่นะต่ออยู่แบบนี้ นะครับต่ออยู่แบบนี้นี่ถ้าไม่มีตัวนี้ไบอัสก็ชนกันสิไฟบวกใช่ไหมนี่บวก ไฟบวกเหมือนกันนี่ดูนะ นี่ไฟบวกใช่ไหมล่ะ ก็มาต่อกับตรงนี้บวก ไฟเลี้ยง บวก10 โวลต์เห็นไหม ถ้าไม่มีตัวนี้ถ้าต่อตรงดูสิ ตายเลยไบอัสก็จะเปลี่ยนเพราะอะไร มันมาชนกันเลยสมมติอันนี้เขาใส่ C ไว้ใช่ไหม C นี้ช่วยกั้นไฟตรงไง ไฟตรงในที่นี้ก็คือไฟตรงที่มันเป็นไบอัสนั่นแหละ ไม่ให้สองชุดนี้นี่ ไบอัสไปก่อกวนกันไปเลอะเทอะใส่กัน ถ้าเป็นสีก็คือไปเลอะใส่กันนั่นเอง ถ้าเป็นสีมีสองสีนี่สีน้ำนี่ มันก็ไปเลอะใส่กัน เพราะนั้นไฟ DC จึงผ่านไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นไบอัสก็เป็นการแยกคนละชุดไปเลย นะครับตัวนี้ก็จะกั้นไฟ DC เพราะว่าไฟเลี้ยงนี่เป็น DC ไฟมันจะผ่านไม่ได้ ใช่ไหมครับ แต่มันจะผ่านได้เฉพาะไฟที่เป็น AC คือสัญญาณที่มันขยายน่ะมันผ่านได้ เพราะมันเปลี่ยนบวกลบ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 ตลอดสัญญาณนี่สัญญาณที่เราเอาเข้ามาวงจรขยายนี่มันเป็นบวกลบบวกลบตลอดเนี่ยมันผ่านได้ผ่านแล้วก็คายผ่านแล้วก็คาย ประจุแล้วก็คายประจุแล้วก็คายนั่นแหละนะทุกครั้งที่มันเปลี่ยนสถานะขึ้นมันขยายบวกขยายลบตัวนี้ก็จะถูกประจุแล้วก็คายประจุแล้วก็คายเป็นจังหวะตามสัญญาณกระแสสลับนั่นเอง แต่ไฟ DC นี่มันจะไปลุ่มล่ามกับวงจรนี้ไม่ได้เป็นไบอัสของแต่ละตัวไป ถ้าเป็นคือมันกินไฟแต่ละตัวเนี่ย นะ อิสระกันไม่เกี่ยวกันก็เหมือนเรามีชามข้าวนี่คนละชาม ถ้าเราต่อตรงนี่ไม่มี C สังเกตไหมเวลาวงจร C มันช็อตหรือ C มันช็อตคือมันต่อตรงนี่มันก็เลอะใส่กันแล้วอ้าวไบอัสเชื่อมกันเลย ไม่ปกติแล้วสมมติว่าช็อตก็คือหมายถึงว่าต่อตรงคิดดูสองวงจรนี่ไฟบวกจะวิ่งมานี่บ้างวิ่งมานี่บ้าง อันนี้พอเข้าใจไหมครับว่า แบ่งแรงดันคืออะไรเพราะฉะนั้น C coupling ตรง output หรือตรง input นี่ ก็มีเพื่อกั้นแรงดันไฟตรงบางคนไม่เข้าใจเอ๊ะแล้วสัญญาณไฟสลับมันเข้าไปได้ยังไงสัญญาณไฟสลับมันก็คืออะไรสัญญาณเสียงสัญญาณอะไรนี่คลื่นรูปไซน์มันมีทั้งบวกทั้งลบ สมมุติว่าบวกมันประจุเข้าไปมันก็ประจุเข้าไปในช่วงที่ตัวนี้ขยายกระแสเป็นลบ มันก็คายถูกประจุถูกคายถูกประจุถูกคายได้ แต่จะประจุ เป็นบวกเข้าไปเลยก็ไม่ได้ ไฟตรงน่ะมันไม่ได้ไฟทางเดียวน่ะมันไม่ได้มันผ่านไม่ได้ แต่ไฟสลับมันผ่านได้ นะ อันนี้พอเข้าใจนะครับว่าคุณสมบัติของ C นี่ มันให้ไฟสลับผ่านได้ไฟสลับคือไฟที่มันเปลี่ยนทั้งบวกทั้งลบตลอดเวลา นะบวกลบบวกลบบวกลบตลอดเวลาของมัน เพราะนั้นสัญญาณคลื่นรูปไซน์นี่เป็นกระแสสลับมันผ่านไปได้ แต่ไฟกระแสตรงที่เลี้ยงเป็น bias bias คือไฟเลี้ยง นะครับโดยใช้ R แบ่งแรงดัน แบ่งเพราะว่าแต่ละขามันกินไม่เท่ากันมันต้องการไม่เท่ากันเบสมันต้องการน้อยนี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาศัยแรงดันตกคร่อมตรงนี้แหละไป bias bias คือการจ่ายไฟก็ย้อนกลับไปที่ผมอธิบายให้ดูอันนี้เข้าใจหรือยังว่า คำว่า bias นะ โดยวิธีแบ่งแรงดันมันแบ่งยังไงนะครับก็ย้อนมาฟังตั้งแต่ต้นนี่ นะครับ ถ้าเรามี R 4 ตัว นะมันจะแบ่งยังไงมันก็หารไปอีก ใช่ไหมมี3ตัวก็หาร3ไปสิ แต่ทั้งนั้นทั้งและทั้งนี้นี่ นะครับถ้าค่า R ไม่เท่ากันมันก็จะต่างนะ ผมพูดให้พอเข้าใจว่าถ้า R เท่ากันนี่4ตัวนี่มันก็จะหารกัน 1K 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 4ตัวนี่ มันก็จะหารเท่าๆกันแบ่งเท่าๆกัน ถ้า R ค่าไม่เท่ากัน มันก็จะแบ่งอีกลักษณะหนึ่งแต่ไม่ต้องไปสนใจแต่ให้เข้าใจว่าแบ่งแรงดันมันคืออะไร เพื่อเอามาเกี่ยวโยงกับการไบอัสนะครับ เราต้องแบ่งอย่างนี้ R อาจจะไม่เท่ากันเพื่อหวังผลให้ทรานซิสเตอร์นั้นมันทำงานนั่นเอง นะครับไบอัสให้มันทำงานให้ไฟประมาณนึง ตามเงื่อนไขของมันนั่นแหละนะครับ ดังท่านจะได้เรียนต่อไปอันนี้เล่าให้ฟังเป็น พอได้คิด นะเพื่อให้เป็นข้อคิดนะอย่างเช่นว่าถ้า R ไม่เท่ากันมันจะแบ่งยังไงให้ไปคิดเอา นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็จะได้ ข้อคิดว่าทำไม C coupling นี้ใส่ไว้ทำไม เหตุผลหนึ่งก็คือไม่ให้ไฟนี่มันไปเลอะใส่กัน <laughs> นะถ้า C นี่ไม่มี C ต่อตรงได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ มันเลอะใส่กันแล้วไบอัส การให้ไฟแต่ละชุดนี้กับชุดนี้ตายแล้วเลอะเทอะใส่กันแล้วลอดไปหากันแล้ว วิ่งไปฉกวิ่งไปหากันแล้วมั่วไปหมดเพราะนั้น C coupling ก็มีหน้าที่2อย่าง 1นะครับส่งผ่านสัญญาณกระแสสลับเพื่อไปขยายยังชุดต่อไปตัวนี้ขยายแล้วก็ส่งไฟสลับนั้นไปให้ภาคที่2วงจรที่2นี่ทำงาน นะครับโดยไม่มีผลกับไบอัสไม่มีผลหมายว่าไฟกระแสตรงนี้ไม่ไปหากันได้แต่ไฟสลับตรงนี้ที่เข้าไปนี่ส่งเข้าไปนี่ ไอ้ไฟสลับมันมีบวกมีลบ ถ้ามันเป็นบวกมันก็ไปเสริมให้ตัวนี้ทำงานมากขึ้น ถ้าไฟตรงนี้เป็นไฟลบมันก็ไปทำให้ตัวนี้ขยายน้อยลง เห็นไหมถ้าเป็นบวกมันก็เสริมบวกใช่ไหมล่ะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ชนิดของทรานซิสเตอร์ว่า NPN หรือ PNP แล้วแต่ชนิดเหมือนกันว่าไฟบวกไฟลบตัวไหนมันจะไปเสริมการทำงาน นะ บวกจะไปเสริมการทำงานหรือบวกจะไปลดการทำงาน มันก็แล้วแต่ชนิดของทรานซิสเตอร์นั้น นะครับดังจะได้เรียนต่อๆไปนะครับอันนี้ ให้เป็นแนวคิดเล็กๆน้อยๆว่า สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจผมนี่เรียนครั้งแรกนี่ แม้แต่แรงดันตกคร่อมนี่กับไบสองคำนี้ผมไม่เข้าใจนะ bias อะไรวะ ถาม5 ครั้ง10 ครั้งอาจารย์ก็บอกว่า bias ก็คือ bias โง่จัง <laughs> bias มันก็คืออะไร bias มันก็คือการให้ไฟแก่อุปกรณ์สารกึ่งตัวนำนี่แหละ มันมีหลายขามันมี 2-3 ขาโน่น เราก็ต้องให้ไฟมันพอเหมาะเพื่อให้มันเริ่มทำงานได้เหมือนแมงกะไซที่เราให้ฟังนั่นแหละ นะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ นะ บางครั้งคำว่า bias นี่นะครับเราจะไปทับศัพท์เลยว่า bias นี่มันเข้าใจยากเราต้องเปลี่ยนให้เป็นง่ายก่อนคือ เหมือนแมงกะไซนะ ให้พลังงานแก่มัน มันพร้อมที่จะทำงานก็คือใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็ให้จูนคาร์บูเรเตอร์ให้มันสตาร์ทติดได้นิดหน่อย ใช่ไหมให้มันติดเครื่องได้เวลาเราสตาร์ทนั่นแหละ มันพร้อมที่จะทำงานแล้ว นั่นแหละเขาเรียกว่า bias นะ เอาไป bias เลยนี่เราสอนอิเล็กทรอนิกส์ไป bias เลยตายห่าเลยไม่เข้าใจแล้วเพราะนั้นเราทำเปลี่ยนภาษาบ้านๆก่อน เปลี่ยนให้เป็นภาษาที่เราคุ้นเคย แล้วจึงเข้าใจว่า bias นะครับแล้วก็วงจร bias แบบแบ่งแรงดัน ก็เล่าให้ฟังแบบนี้แหละนี่คือแบ่งแรงดันด้วยตัวต้านทานแล้วก็มาเล่าตัวนี้ให้ฟัง นะครับคงพอจะได้อะไร นะครับ ไม่มากก็น้อยเห็นไหมครับ วงจรที่ทำนี่มันก็ต้องมี R มีตัวต้านทานเพื่อแบ่งแรงดันให้มัน <laughs> พอทำแล้วผมก็ทิ้ง เห็นไหม อันนี้ทำทดสอบแต่ยังไม่ได้ทดสอบ นะถ้าทำทดสอบเล่นๆก็จะเอาไว้ให้ท่านเนี่ยศึกษา อย่างน้อยมันก็เป็นตัวอย่างให้ท่านดูว่ามี R bias ใช่ไหมทรานซิสเตอร์เห็นไหมครับ ทรานซิสเตอร์แบบนี้ มันก็มีหลายรูปร่างนะครับ ก็จะมี R bias นะครับ เข้าใจแล้วนะครับว่า bias คืออะไรนะครับแล้ว C coupling มีไว้เพื่ออะไร นะครับ เข้าใจหรือไม่ ก็ช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับว่าพอเข้าใจหรือเปล่า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อาจจะสำหรับที่คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ บางคนรู้แล้ว <laughs> แต่ไม่แจ่มชัดก็ไม่มีความเข้าใจเหมือนกัน นะ ผมก็อธิบายได้เท่านี้ ก็ลองเม้นมาดูนะครับว่า พอเข้าใจหรือเปล่า ครับก็เอาเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดดูโฆษณานิดหน่อยก็ยังดีนะครับสักนาที ครับสวัสดีครับ